สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับรถนะครับ ตัวนี้เป็นHAVAL นะครับ Great Wall Motor นะครับ เป็นรุ่น Jolion นะครับ ก็ตัว ล่าสุดนะครับ ตอนนี้เราใส่ตัว ARES CarPlay เข้าไปนะครับ เป็นรุ่น Pocket นะครับ แบบนี้นะครับ CPU ก็จะเป็น 8 core 1.8 GHz Snapdragon นะครับ RAM 4 ROM 64 ใส่ Sim 4G ได้นะครับ มีเสารับสัญญาณ GPS ในตัวนะครับ เราไปที่ Apple CarPlay ครับ จะรันระบบของ ARES ขึ้นมานะครับ มี YouTube มี Google Map นะครับ มี Netflix นะครับผมเปิดดู Netflix ได้เลยนะครับ ตอนนี้ นะฮะ นะฮะ ดูหนังในนี้ได้เลยนะครับ ผมลองเปิดดูเนาะ นะฮะ ก็จะเล่นประมาณนี้นะฮะ เพราะว่า resolution จอประมาณนี้นะฮะ ถ้าเราไปขยายก็ได้ แต่ว่ามันจะล้นนะครับ มันจะไม่เต็ม แต่ว่าเมนูอะไรเนี่ยทำได้หมดนะครับ แล้วก็ปรับเปลี่ยนภาษาอะไรได้หมดเลย เลือกตอนได้นะครับ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ ได้หมดเลย เราไปที่ YouTube นะครับ นี่ฮะ YouTube ก็ เล่นได้เลยนะครับ ชัดมากนะครับภาพนะครับ ก็ส่งเป็นข้อมูล Data นะครับ ทุกอย่างนี้เราทำโดยการผ่านเสียบผ่าน USB อย่างเดียว ไม่ต้องปลดล็อกจอ นะครับ ไม่ต้องเอามือถือมา jailbreak เครื่อง เพราะว่าการเอามือถือมา jailbreak เครื่องก็จะเจอปัญหาหลายอย่างนะครับทำแอปเข้าธนาคารไม่ได้ อันนี้ก็แล้วแต่นะสายใครสายมัน ส่วนตรงนี้เราขายในแบบนี้นะครับ ความง่ายนะครับ ลูกค้าไม่ต้องนั่งกังวลเรื่องอาจจะต้อง root jailbreak ต้องมีมือถือทิ้งไว้ไม่ต้องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์พกพานะครับย้ายคันได้ เร่งเสียงได้นะครับ จากพวงมาลัย เห็นได้หมดเลยนะครับ ก็ Google Map ก็ใช้งานได้หาได้เลยนะครับ Big C นครสวรรค์ นะฮะเขียนให้เราเรียบร้อยเลยนะครับ จอนี่เขาชัดเต็มตามากเลยนะครับสำหรับจอคู่ตัวนะครับนี้อุปกรณ์นี้ใช้สำหรับจอคู่ตัวรถยนต์เท่านั้นนะครับ ที่มีระบบ Apple CarPlay มานะครับ ในรูปแบบของการเสียบสายเนาะ ส่วนรุ่นไหนเป็น wireless ก็จะมี
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงใต้
รุ่นที่เป็น wireless อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับการเชื่อมต่อนะครับ ไม่สามารถใช้รุ่นเดียวกันได้นะครับ ทีนี้เราแบ่งสองจอได้นะครับ เรายกนะครับหน้าจอขึ้นมานะครับ แล้วก็เปิด YouTube ไปด้วยนะครับ นี่เราเล่น2จอเลยนะครับ อาศัยความสามารถของ จอใหญ่นะครับ เป็นแบบ wide screen นะฮะ สัดส่วนภาพก็จะพอดีเลยนะฮะตอนนี้สัดส่วนภาพพอดีเลย นะฮะ ดู YouTube ไปด้วยก็ นำทางไปด้วยนะครับทำงานได้เร็วขนาดนี้เพราะเป็น CPU 8 core นะครับ
หน้าทางตะวันตกเฉียงใต้
แล้วเป็น Snapdragon ด้วยนะครับถึงจะเร็วขนาดนี้ นะฮะสบายเลยนะครับ กดแกนกลางนะครับปุ๊บ ตัดไปเป็นจอเต็มแบบนี้นะครับ นี่ฮะมี Netflix มี YouTube นะครับโหลดแอปเพิ่มได้มี Play Store นะครับแล้วก็จะกลับไปที่หน้าเมนูหลักได้นะครับเราก็ไปใช้ระบบ ของเราหลักได้ปกติเลย จะกลับมาที่ ระบบนี้ก็แค่แบบนี้เองครับ เสียบแบบนี้ แล้วคุณย้ายคันได้คุณถอดจากคันนี้ไปเสียบอีกคันหนึ่งได้นะครับ ลูกค้าสนใจ ร้านเพชรประดับยนต์ 088 นะครับ 2863189 รายละเอียดอยู่ใต้คลิปทั้งหมดแล้วนะครับ ขอบคุณมากสำหรับการรับชม สวัสดีครับ